คุณขับรถกิติมา์นะคะ าศูนย์ห้านะคะห้าศูนย์ห้าคิวคาวฮะคาวชิคันต้าซึนหรือต้าซน Everything ลูกสัวบิ๊กล้าน You call อับบอทัวร์อับบอทัวร์ ทว <Yeah. S 1> อบอทัว yeah, like อบอทัว,ออทวฟ้าปลอดโปร่งนะคะสดใสอับอทัว,ออทวฟ้าปลอดโปรง่งแจมใสไปดูผลผลิตกันนะคะอย่าลืมนะคะยี่ห้า กระดากาดจะตกนะคะการใช้ชีวิตจําเป็นที่จะต้องใช้ดําเนินการต่อไปนะคะหยุดไม่ได้นะหยุดก็อดตายแต่ว่าอากาศเราจะตกนะคะแมสนะคะสเปรย์แอลโกอฮอล์ระยะห่างอะไรที่พอช่วยได้ก็ต้องช่วยนะคะเราอยากกาดจะตกนะ,ะอยากคุยไปคุยมาแล้วแรกๆก,ก็อุ้ยโควิดนะคะปิดปากปิดจมูกกันอย่างดีเลย คุยกันไปสักพักสักพักหนึ่งก็ถอดออกหมดแกะออกถ่ายรูปเรากัดตกนะคะไวรัสมันอยู่เต็มไปหมดแต่เรามีความรู้สึกว่าเออคนที่มาเนี่ยอ่าไม่เป็นหรอกมั้งประมาณนี้นะคะมันก็จะเป็นนะคะก็จะเป็นทางไปสะเพลงนะคะทางไปสะเพลงไปดูสวนอินทผลรม ไรอินทรลาลบ้านสวนสะเพลงนะคะความหวานระดับไหน แรงนี้เราพลาดไปแล้วนะคะแรงนี้พลาดไปแล้วซื้อไม่ทันโครงการบ้านอยู่แล้วรวยดําเนินต่อไปนะคะตอนนี้เราโอนที่แล้วนะคะโอนที่แล้วก็รอหลังเก็บเกี่ยวนะคะรอหลังเก็บเกี่ยวเพราะว่ามันทํางานซ้อนไม่ได้ต้องขายผลผลิตด,ด้วยแต่ว่าไปโอนที่ไว้แล้วใครสนใจก็เราจะเริ่มเริ่มทําการแบ่งแยกนะคะหนึ่งไร่ นะคะหนึ่งไร่บ้านหนึ่งหลังนะคะโครงการโครงการบ้านอยู่แลวรวยนะคะหนึ่งไร่นะคะบ้านหนึ่งหลังมีเล้าไก่มีสะนะคะยังไงก็คุ้มลองดูนะคะวันนี้มีบอสมาเที่ยว

เขาไม่ค่อยได้มานะคะถึงแล้วรู้ว่าเสร็จแล้วนะคะ I go all the way down you would you would like to see it o r my fan and you turn back มาตรวจงานนะคะรั้วยาวไปเลยนะคะตู้เย็นเ h o มตัวเฮาฟ์ไฟล์เล็กทริกคุเทรั้วเสร็จแล้วนะคะเห็นไหมคะรั้วรอบขอบชิดสวยงามน,นะคะคือรั้วแบบนี้เราจะเอาลงในโครงการบ้านอยู่แล้วรวยด้วยนะคะนี่โครงการบ้านอยู่แล้วรวยรถเก๋งทางทางก็ดีอยู่นะ โครงการบ้านอยู่แล้วรวยนะคะจะมีรั้วด้วยนะคะบ้านหนึ่งหลังรั้วนะคะเอ็นบล็อกมาแล้วนะคะผลผลืด,ด้านในนู้นไม่ต้องตกใจเรื่องเหลืองนะคะ,ะ,คะมาดูนะคะพาเจ้านายมาตรวจงานรั้วลองขอบชิด See all the way Did you see Okay my job <c oughs> ผลงานชันด uh ีไหมอือฮึนะะคนี่นะคะ Have the door here Okay You can you turn that there or we want to see this bed I can let's an explain ท้ายสวนเนี่ยนะคะ See that you can all the fan and I cut down to this is the right farm right here can have a buffalo here and here can be the big house you see that big house to fend see and have fence have everything quite big you can see all the wheels very nice and see when they make house finish you see make house all around here to be homestay and people come to learn and uh, inside there, I put all chicken, a lot of chicken there. So chicken not come to the house, right? All the fence, all round, All chicken and fish. So we can have egg, have chicken and have fish and all the vegetable all around the fence. And uh, also inside the roads, out the roads inside, the roads outside. So you can cycling, cycling all around here walk around cycling all around wheels air everything If people like to come to visit the place like this see that so i can make the house on the top here it will not make for the cycling so make for the we say homestay people come to pay one one night is one thousand baht you know and so they can have walk on the field they can have chicken like eggs and vegetable and fish they gone all around here to so walk exercise then what inside beautiful what big big what what do you think so my home the park is now big big place everything so money come in here every day that people came every day in the daytime yeah, yeah. It's okay. camera and side here. It would farm. Now, just make and chop over there. See that? What I come to see. It's a chop. Yeah, do a bit by bit. Okay? It's my side falling down. We got to make. มนะคะคมา next dog can come in no a s so. it s o l e is is always s a v e a s s o ทำไมมันเยอะขนาดนะั้นอะตายเลยสวัสดีค่ะสะวัสดีค่ะฮะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ใช่ไหมตอนนี้ก็คือต้องเอาเข้าห้องนี้ล้วค่ะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ออกขายแล้วนะพรุ่งนี้สาวๆส,สวยๆหน่อยนะ <c oughs> ขายของนะ <c oughs> สวยนิดนึงนะคะ <c oughs> คงต้องรอเปิดไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะจริงๆแล้วอะวันนี้เราอยู่เต็มถนนหมดแล้วของปีที่แล้วอะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมาตามเวลาเนาะ ทีนี้ต้องหากระด้งแล้วแหละเพื่อเป่าเอาพัดลมเป่าให้มันแห้งแล้วก็คัดคัดแยกลูกใหญ่ๆนะเพราะว่ามันสุกแล้วเนี่ยคืออาการอย่างเงี้ยมันคือพี่สุกอาการอย่างงี้คือมันสุกนะกนมันสุกใช่มันสุกมันสุกมันสุกมันหวานแล้วอ่ะไม่เอาเด็ดที่ not don't have เดี๋ยวปิดประตูเสร็จแล้วหนูเอาไก่ลงมาพิสุ เดี๋ยวหนูเอาไก่ลงแล้วหมาเข้าไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวจะเลี้ยงหมาเท่าไหร่เป็นอาหารมันหมดไอเสาขึ้นน้อยแท้ฮะสานน้อยแข็งแข็งมื่อวานนี่ได้ข้าวผู้ใดตกเฮ้ยจังไรโดดซื้อเปลอบอ่ะ แล้ววะไม่ได้แล้ววะอ่ะอืมตะไครมาต้าไหนกะกระจกมาต้ไหนตายไอ้นี่ต้องยืนไหมไก่ไหมวะผมว่าจะไม่ยืนหรอกพาะตัดนานนี่แหละครับว่ายืนก็ห่อนเถอะตัดหน้าปังแบบนั้นครับตัดหน้าแบบนั้นเลยนะ บ่ห้อนเลยถ้ายืนมันออกมาคว้งพี่ได้ป่ะออกมาจากพี่ได้ป่ะนี่นี่มองนี้ทางของพี่ทีทางทางเธอไปพูดแล้วโค้งไปนะมันเฉียบที่บัตรดูดีที่บัตรบ่บางอยู่ติบางอยู่นี่มันก็สวยดีมันก่ต้องได้มาดังหงามดึงเรามันบูงงามทางซันเฮาเ็ดแบบม้วนเอาได้ป่ะขำมันห่อนเนาะขำมันห่อนเนาะมวนนเาะมายืนน้อยเดี๋ยว เพราะว่ายังเหลือชอบตรงนี้เนาะยั้งบ้เฮ็ดตรงนี้เนาะตรงนี้จะทำเป็นฮะหรือว่าสิบบ้าเอลส์นะซิบบ้าเอลส์มองเดียวบริหารอีกละห้องแอร์มองเดียวก็ตรงนี้อันนหนึ่งแบบเนี้ยแล้วนี่เาบังห้องน้ำอืมสั้งๆเขาวางยางเขาไม้เห็นห้องน้ำตกลงเนี่ยมันเขาให้เห็นห้องน้ำหรือบ่ให้เห็นห้องน้ำดีห้องน้ำอยู่งหลังเนาะแต่แเห็ดป้ายไปคือเห็ดป้ายไป ห้องน้ำห้องน้ำไม่ขี้ลูกสอดขี้นะขันเจ็บเนียวข้นไม้จั้งไดก็เห็นแล้วเนาะโอ้ยก็ไออันอันนั้นต้องเอาออกตั้งแล้วอ่ะนะซุ้มอ่ะซุ้มต้องออกตั้งค่ะตามตามจุดมองใดแน่เออ ตัวตู谢谢 you, ้คอนเทนเนอร์มาตั้งบองนันสิได้บง่คือบ่ตู้นอนน่ะบางนันแล้วน่คางประกอน่ะได้ได้ยกขึ้นไนมันสิเกกว่าอมาว้าเน่ยสจอตงไกลห้องน้ำาก็อบไกลแล้วอืมได้ยติงล้วตู้ห้องนอนตู้ห้องนอนได้ได้เนาะมันสิงามบ่ คือสร้างอย่างดีบ้านหลังลน้อยๆท้งพุ่นกระไก่โพดไปติดหัวพุ่นกระไก่ค้นโพดเนาะได้เจ็บเมียวมาประทันนยแกเนี่ยเนา <c oughs> ะว่ไก่เป็นใดตั้งมุมใดดีแตะกอนบ้านก็อยู่นี่เนาะโ๊้เลยแต่ก่อนบ้านอยู่ตรงนี้ตรงรถรถเติบไปเจ้านายยังไปใส่สแล้วรีบรบรบหายเข้าสวนอยาเข็น ว <G ül> ันนี้มีเจ้านายมาตรวจงานนะคะสวัสดีค่ะคุณวัดชัยทวัดชัยอ่านยังไงเนาะ สวนสะพลงนะคะสวนต้นแบบนะคะต้นแบบที่ถูกต้องเลยล้วลอบไปถึงนู่นนะคะล้วลอบขอบชิดเดี๋ยวจะเลี้ยงไก่ให้ดูนะคะนะคะเดี๋ยวจะเลี้ยงไก่ให้ดูบ้านอยู่ร้วรวยต้องมีอย่างนี้นะคะมีอะไรบ้างนะคะอ่าเดี๋ยวเอาซุ้มมาตั้งอีกน้องเนี่ยตอนนี้ใครมาเที่ยวสวนจะมีซุ้มไว้นั่งทานข้าวแล้วนะคะทากับข้าวทานข้าวตรงนี้ ถ้าจะขายนะคะเราจะย่างไส้กรอกย่างอะไรร้อนๆเอาให้ทําอะไรที่ร้อนๆน,นะคะหาของร้อนๆมาเอาไส้กรอกมามอ่ค่ะพวกปิ้งย่างอะไรประมาณนี้นะคะเนี่ยเขามาพวกเขาได้นั่งกินข้าวนี่โอเคเลยนะคะใครมีซุ้มขายอีกนะคะต้องการส่งซุ้มนะคะติดต่อมานะคะเอ,อะไรมันก็เริ่มเขียวไปเองนะคะเดี๋ยวอัดปุย๋ย ปริมาณมันเยอะขึ้นไปถึงไหนแล้วเอดดีเอดีเอดี where are you ใส่เนอะพาไปดูที่สร้างบ้านข้างหลังชอบใจใหญ่เลยแตย่อโอ้ดีดีเลย ไปสร้างบ้านอยู่ข้างหลังตรงนี้น่าอยู่นะสร้างบ้านหน้าอยู่เลยพี่เดชตัดย้ายนู้นะพี่เดชตัดย้ายนู้นะนะนะฮะเนี่ยโครงการบ้านอยู่รรวยแถวนี้นะคะเดี๋ยวผักชีเอาออกเลยปลูกผักชีเผื่อจะรวย นะ,ะมีใครบางคนไปปลูกผักช,ชีรวยรวยตายหา <laughs> กระแม่กระแหน่ก็เดินไปถึงไหนเอาไว้จังมันขายยาวนะเนาะเพิปแ๊บเดียวเดินมาถึงไหนเดินมาถึงที่สร้างบ้านนะเข้าสวนแวบหายเลย ก็เจ้านายมาดูงานให้นะคะเพื่ออยากจะสร้างบ้านในระบบแบบนี้อันนี้คือ<ป>ร่วง,วงด้วงเจาะด้วงเจาะเนาะอ่าเพื่ความรู้ด้วยวันนี้อ่าพามาชมสวนมาเจอนี่ด่วงกินนะคะถ้าเป็นแบบนี้แล้วไม่แทงจันนะคะถ้าเป็นแบบนี้แล้วไม่แทงจันหลายสาเหตุที่เป็นได้ก็คือหนึ่งนะคะด่วงกินสองเชื้อราเจาะนะคะเส้ดวงเส้เดือนฝอยพวกนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือรอโอกาสก็คือรอเขาแทงหน่อนะคะเอาหนอเอาส่วนต้นนี้ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วคือไม่แทงจัดแล้วนะคะมันกําหนดไม่ได้นะคะอ่ะแกะเดินไปไหนไวจังไห<ง>มแกเดินให้รอบสวน,น,สวนถ้าแกมาแกจะเดินรอบสวนนะคะนี่นะคะประตู นุ่นพามาดูว่าที่สร้างบ้านเราสร้างถึงไหนนะคะเห็นนะคะนี่ยิงยาวไปโน,น,ะะน่นเลยนะคะทารั้วถึงโน่นเลยนะคะรั้วรอบขอบชิดอันนี้ก็สร้างบ้านได้คิดดูอยู่ตรงนี้เก่งตายเข้าออกทางนี้เนาะเนี่ยออกทางนี้สบายเลยคิดว่าบ้านอยู่ทางนี้ ตายเปิดประตูพี่ที่พี่าบรรยายหน่อยจะสร้างโฮมสเตย์นะคะสำหรับสะเพลงสร้างโฮมสเตย์มาใครคิดว่าความคิดนี้ดีก็มาเนี่ยนะคะพื้นที่ที่เหลือนะคะเราจะสร้างเป็นโฮมสเตย์เข้าออกด้านนอกเลยนะคะไม่เกี่ยวกับในสวนเลยนะคะสวนเราย,ยิงยาวเรี่ยวไปนู่นนะคะจบแล้วนะคะงานจบแล้วแข็งแรงดีด้วยตายลองเขย่าดิไม่มีทางนะคะ แข็งแรงกว่าวิศวกรทําอีกเราวิศวะกะเราวิศวะกรแข็งกว่าวิศวกรทําอีกอืมนะคะดูนะคะเนี่ยแล้วก็จะมีคลองเราจะเอาแมคโครเข้ามาขุดคลองตรงนี้นะคะให้ลึกแล้วก็เพื่อที่จะปล่อยน้ําเข้ามาให้เต็มนะคะเดี๋ยวสูบน้ําใส่ให้เต็มเนอะมันจะได้ได้น้ำได้อะไรนะคะตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะตรงนี้ก็สร้างบ้านเป็นหลังๆเป็นโฮมสเตย์นะคะเพราะฉะนั้นของกินทุกอย่างจะอยู่ได้หมดจะแยกส่วนแยกส่วนชัดเจนเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมคะแยกส่วนชัดเจนเลยตรงนี้เป็นถนนชัดเจนเลยอยู่ตรงนี้ได้ชัดเจนเลยนะคะไปะตรงประตูจะทำแล้วก็โอเคนะพับได้ด้วยใช่ไหมแล้วจับสีแล้วสนิมจะขึ้นปะก็โอเคนะ รถเข้าเปิดแบบสี่บานเปิดแบบสองบานเจ๋งเจงเจง๋จงมากโอเคเลยนะฮะโอเคเลยสุดยอดเดี๋ยวเราก็มาเทตร,ตรงนี้นะตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนล็อกุญแจเรียบร้อยตัวอย่างเรียบร้อยหมดเมื่อก่อนต้นสนนะคะอยู่กลางทุ่ง ตอนนี้ปีกสนไม้สนหายไปหมดนะคะหายหมดหายไปเองหายไปเองนี่คือสนสะเพลงโอเคนะคะ